หัวใจ คุ้นเคยกับความเหงารักยังไม่จางไป ยังติดที่ดวงใจยังหอมยังจนฉันให้ฟัง เคยเงียบเคียงกันอิงแอบและดูคอยใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจของเรา เธออยู่ในนั้น คงเหลือแค่เพียงกลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ช่วยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีต
ที่ไม่เคยหวนมา
ซ่อนเธอไว้ในใจ
ซ่อนเธอไว้ในใจ เรียกฟงไปดิ เรียกฟงไป
เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดเหลือเกินไปหอมเกินหักห้ามใจ ทุกคราต้องหวั่นไหว ขอเพียงเท่านั้น ทักเธอไว้ในใจก็คงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงเหลือแค่เพียงกลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง กลิ่นหอมมันเก่ายังมีลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอ
ไว้ในใจ มองผู้ชมด้วย โบกมือให้ผู้ชมหน่อย <laughs> เอามือหาย <laughs> เลือนลาง อ่ะโบกมือหน่อย ฟาง อย่างนี้ เอาก็โบกตามจังหวะหนูนะคะ เอาเร็ว <laughs> บอกให้โบกมืออย่างนี้ บอกให้ เอาโยกหน่อยโยกหน่อยนักร้องโยกหน่อย เอาโยก <laughs> โยกตามจังหวะหน่อย
ซ่อนเธอไว้
ไว้ในใจ เวลาจบหมุนตัวด้วยนะ หมุนตัวโชว์หน่อยหนึ่งรอบ จบแล้วหมุนตัว <laughs> ไม่หมุนเลย